ไม่โดดอ่ะ
เอาเลยนะ เออนู่นนะเป็นไงเป็นไง
มันไม่โดดอ่ะ
เดี๋ยวไปลงยังไม่โดด
เอาแล้วมันยังกดอยู่กดอยู่กดอยู่
จะใกล้ๆค่อยโดด
แหมก็ ตั้งตรงนั้นก็สบายแหบละ
ตกล็อก
ไอสัตว์ ซื้อหาเรื่องให้ซื้อไอโฟน เอามาเจ๋วว่าเว้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
ย้อนมาก่อนย้อนมาเปิดออกมา
วันนี้มาครับไตเหลียง <laughs> เจ๋วเจ๋ววันนี้
มองเห็นตัวดูน้ำ
เฮ้ยโอ้โหย
โดนที่ไหนวะ
เฮ้ย
โอ้ยใหญ่เว้ย
ใหญ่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  น้ำเริ่มขุ่นแล้วเนี่ย
มองเห็นตัวปลา
มึงยกมึงจะ เล่นกล้องทำไมนะ
ก็มาแล้วไม่สบาย
เอาเว้ยตัวนี้มันแม่ง
งานงอก มุดใต้ท้องเหลือ เฮ้ยปล่อยวิ่งปล่อยวิ่งให้มันเหนื่อยให้มันเหนื่อย ให้มันเหนื่อยให้มันเหนื่อย โอ้โหยินเสียงลอกเสียงลอก เอ๊ะ เอ๊ะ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 แล้วเสียงลอกชิมาโน่อ๋อไม่ใช่
เพน
อ๋อเพนด้วยกรีดร้องขึ้น
เป็นไง100X ด้วยตัวนี้
ปริศนาใต้น้ำ ยังไม่รู้ว่าอะไร เฮ้ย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 
โอ้โห
โอ้โห
ตัวนี้
จำ
ใหญ่กว่าเพื่อนเลยแม่ง มา
เดี๋ยวอ้าว เจ๊
ใหญ่ไหม
ใหญ่ไหมเอ้ยยังไง โดยสากเข้าไปนิ่งนิ่งโดยสากนิ่ง
หายติดมาโดยเสื้อลาย
พอ
ไม่ได้
จบ